สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง เมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่า คุณนากายามะ มิโฮะ นักแสดงและนักร้องชาวญี่ปุ่น ผู้ที่เคยแสดงในผลงานชื่อดัง อย่าง Love Letter ถามรักจากสายลม และ Love of Sage ถูกพบเสียชีวิตที่บ้านของตัวเองในกรุงโตเกียว โดยเธอเสียชีวิตในวัย ห้าสิบสี่ ปี เจ้าหน้าที่สืบสวนระบุว่า ในวันเกิดเหตุ นากายามะ มิโฮะ ไม่ได้เดินทางไปทำงานตามปกติ และมีเพื่อนร่วมงานมาหาเธอที่บ้าน ก่อนจะพบเธอหมดสติอยู่ในห้องน้ำ ตามรายงานจาก เอฟ เอ็น เอ็น ระบุว่า ร่างของเธอไม่มีบาดแผลภายนอกที่ชัดเจน และจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่สืบสวน โดยพิจารณาจากสภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุและสภาพศพ คาดว่าเธออาจเสียชีวิต จากอาการ thermal shock โดย thermal shock หรือการช็อกอุณหภูมิ หมายถึงปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างฉับพลัน ส่งผลให้ความดันโลหิตเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง และอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างร้ายแรง ซึ่งในบางกรณีอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ตามรายงานจากสื่อญี่ปุ่น นากายามะ มิโฮะ เดิมมีกำหนดจัดคอนเสิร์ตคริสต์มาสในวันที่ หก ธันวาคม แต่ก่อนข่าวการเสียชีวิตเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็ได้มีการประกาศว่า คอนเสิร์ตจำเป็นต้องยกเลิกเนื่องจากปัญหาสุขภาพ แต่ไม่มีใครจะคิดว่าข่าวต่อมาที่จะได้รับ คือข่าวการจากไปของเธอ มีแฟนคลับบางคนเดินทางไปไว้อาลัยที่สถานที่จัดงานในโอซาก้า หลายคนร้องไห้ด้วยความเสียใจ โดยแฟนคลับคนหนึ่งกล่าวว่า เขาสนับสนุนเธอมาตั้งแต่เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิง และในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็ได้เดินทางไปชมการแสดงของเธอที่จังหวัดนารา โดยหวังว่าจะได้เจอศิลปินในดวงใจอย่างใกล้ชิด แต่กลับต้องมารับข่าวเศร้านี้ จนไม่สามารถบรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้ ข่าวการเสียชีวิตของเธอสร้างความตกใจ และเสียใจให้กับแฟนๆทั่วโลก หลายคนไม่อยากเชื่อว่านักแสดงผู้เคยตะโกนคำว่า คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี ท่ามกลางหิมะในภาพยนตร์เรื่อง ถามรักจากสายลม ซึ่งเป็นดั่งภาพจำของความรักที่บริสุทธิ์ จะจากเราไปรวดเร็วขนาดนี้ ครั้งสุดท้ายที่นากายามะ มิโฮะ ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้คน คือเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา โดยเธอได้ปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ของ ฟูจิทีวี ชื่อ Out and Deluxe เอส พี แต่ภาพลักษณ์ของเธอในรายการกลับเป็นประเด็นถกเถียงในหมู่ชาวเน็ต โดยในรายการนั้น เธอปรากฏตัวด้วยผมสีน้ำตาลทอง สวมชุดลายเสือดาว และใส่ต่างหูวงกลมสีทองขนาดใหญ่ ทำให้ดูมีลักษณะค่อนข้างสูงวัย ชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นว่า เหมือนป้าจากโอซาก้าที่เพิ่งมาเที่ยวโตเกียว หรืออีกความเห็น เหมือนเจ้าของร้านกับแกล้มในโอซาก้า และบางคนก็บอกว่า เมื่อก่อนฉันชอบเธอมากจริงๆ ไม่อยากเห็นภาพเธอตอนแก่ที่ไร้เสน่ห์แบบนี้ นากายามะมิโฮะในรายการ ยังเปิดเผยตัวเองว่ามีปัญหาสายตายาวตามวัย แม้จะได้รับคำวิจารณ์เชิงลบเหล่านี้ เธอก็ยังกล่าวในรายการว่า ฉันตั้งใจจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเมื่ออายุมากขึ้น ชาวเน็ตพูดว่าฉันแก่แล้ว งั้นฉันก็คิดว่าควรจะออกมายอมรับ และเปิดเผยตัวเองแบบเต็มที่ให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลย และในตอนนี้เราไม่อาจรู้ได้อีกแล้ว ว่าเธอยังมีอะไรที่อยากจะแสดงให้พวกเราเห็น ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับเธออีกครั้ง ผ่านผลงานที่ผ่านมาเพื่อเป็นการระลึกถึงเธอกันค่ะ นากายามะมิโฮะ เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เธอมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง และการเต้นมาตั้งแต่เด็ก เธอมีรูปลักษณ์ที่สดใสและงดงาม เมื่ออายุ สิบห้า ปี ขณะที่เธอกำลังเดินเล่นอยู่ในย่านฮาราจูกุในโตเกียว มีแมวมองไปเจอเธอเข้า และหลังจากนั้น เธอก็ได้เดบิวต์เข้าสู่วงการในฐานะนางแบบ ช่วงเวลาที่เธอเริ่มต้นอาชีพ ตรงกับยุคทองของไอดอลในยุคโชวะของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นช่วงที่เหล่าไอดอลหน้าใหม่ ที่มีความหลากหลายทั้งสไตล์และเสน่ห์ ปรากฏตัวขึ้นมากมาย นากายามะมิโฮะ ซึ่งมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากบริษัทต้นสังกัด ได้รับโอกาสเข้าร่วมการแสดงในผลงานหลากหลาย เช่นเรื่องไมโดซาวากาเซชิมัส และเรื่องเซเลอร์ฟุกุ ฮังยากุโดเมะ นากายามะมิโฮะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ด้วยการแสดงที่โดดเด่นในละครของเธอ โดยเฉพาะละครญี่ปุ่น เรื่องมามาวะไอดอล ที่เธอรับบทนำ เมื่อออกอากาศก็สามารถทำเรตติ้งเฉลี่ยได้สูงถึง ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมาก เธอยังกลายเป็นหนึ่งในไอดอลหญิงแห่งยุค ที่มีผลงานด้านละครที่โด่งดัง ได้ได้รับความนิยมมากที่สุดในช่วงเวลานั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นากายามะมิโฮะ ได้แสดงในภาพยนตร์เรื่อง Love Letter ถามรักจากสายลม ที่กำกับโดยอิวาอิชุนจิ โดยในภาพยนตร์เรื่องนี้ เธอรับบทบาทเป็นตัวละครสองตัว ที่มีรูปลักษณ์เหมือนกัน แต่มีบุคลิกแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ชื่อว่าฟูจิอิอิซึกิ และวาตานาเบะฮิโรโกะ โดยนากายามะมิโฮะ ถ่ายทอดความขี้อาย และความเป็นคนเก็บตัวของฮิโรโกะ รวมถึงความสดใส และน่ารักของอิซึกิได้อย่างลงตัว โดยบทบาทนี้เอง ทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากรางวัลโฮจิครั้งที่ ยี่สิบ และรางวัลบลูริบบอนครั้งที่ สามสิบแปด ของญี่ปุ่น หลังจากนั้น นากายามะมิโฮะ ก็ได้ฝากผลงานการแสดงที่โดดเด่นในละครยอดนิยม อย่างเนมุเรรุโมริ และนิเซเนนโนโคย พอถึงปี สองพันสิบหก เธอก็ได้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในวงการละคร จากการแสดงในละครที่มีเนื้อหาดราม่า และเต็มไปด้วยประเด็นสุดช็อก อย่างเรื่อง Love of Sage ที่เป็นเรื่องราวประมาณว่า เพื่อนสนิทแย่งสามีของฉัน ฉันก็เลยไปจับลูกชายของเพื่อน ซึ่งเรื่องนี้ช่วยให้เธอประสบความสำเร็จในอาชีพการแสดงอีกครั้ง ล่าสุดในวัย ห้าสิบสอง ปี นากายามะ มิโฮะ ยังมีผลงานแสดงในละครโทรทัศน์ เรื่อง Renovation Like Magic เธอไม่เพียงมีผลงานในวงการละครและภาพยนตร์เท่านั้น แต่เธอยังเป็นไอดอลที่มากความสามารถ เธอมีอัลบั้มเพลงที่มียอดขายทะลุล้านแผ่นหลายอัลบั้ม โดยในยุค แปดสิบ เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสี่เทพธิดาแห่งไอดอล ร่วมกับคุโดชิซึกะ มินามิโนะโยโกะ และอาซากะยูอิ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นากายามะ มิโฮะ ได้ขึ้นแสดงร้องเพลง ในงานโคฮาคุอุตากาเซน หลังจากนั้น เธอได้รับคำเชิญจากทีมผู้กำกับของงาน ให้ร่วมแสดงติดต่อกันอีกถึง เจ็ด ปี กลายเป็นตำนานของวงการนักร้องหญิงในยุคโชวะของญี่ปุ่น นอกจากนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นากายามะ มิโฮะ ยังได้ร่วมมือกับวงวอนส์ สร้างสรรค์ซิงเกิลที่มีชื่อว่า เซไกจูโนะดาเระโยริคิโตะ ซึ่งมียอดขายพุ่งทะลุ หนึ่งจุดล้านแผ่นอย่างรวดเร็ว ซิงเกิลนี้ยังครองอันดับหนึ่ง ทั้งบนชาร์ตรายสัปดาห์และรายเดือน ของโอริคอนประเทศญี่ปุ่นด้วย แต่ถึงจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่นากายามะ มิโฮะ กลับไม่ได้พบกับความสุขในเรื่องของความรักและชีวิตสมรส แถมความโชคร้ายในครอบครัวเดิม ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจที่ผิดพลาดหลายครั้งในชีวิตของเธอด้วย นากายามะ มิโฮะ เกิดในครอบครัวที่มีสมาชิกสี่คน นอกจากพ่อแม่แล้ว เธอยังมีน้องสาวชินากายามะ ชิโนบุ ซึ่งต่อมาเธอได้พาน้องสาวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วย พ่อแม่ของนากายามะ มิโฮะ มีปัญหาความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่เธอจำความได้ พวกเขามักจะทะเลาะและมีปากเสียงกันเป็นประจำ เมื่อเธออายุได้สามขวบ จู่ๆพ่อของเธอก็หายตัวไปโดยไม่ได้บอกอะไร ส่วนแม่ของเธอก็ทิ้งเธอและน้องสาวไว้กับป้าของเธอ และออกจากบ้านไปอีกคน แม้ว่าลุงกับป้าจะเลี้ยงดูเธอและน้องสาวอย่างดีเหมือนลูกแท้ๆ แต่แม่แท้ๆของเธอก็กลับมาที่บ้านในอีกไม่กี่ปีต่อมา ทว่าช่วงเวลาที่ต้องอาศัยอยู่บ้านคนอื่น ก็ทำให้นากายามะ มิโฮะรู้สึกถึงความโหยหาบ้าน และครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก โดยเธอเคยเปิดเผยว่า ในช่วงที่เธอเรียนประถม เธอเคยถูกลักพาตัวระหว่างทางกลับบ้าน แม่ของเธอได้ขอให้เพื่อนคนหนึ่งไปรับเธอที่โรงเรียน เธอจึงขึ้นรถไปกับคนนั้น แต่รถคันนั้นกลับพาเธอไปยังสถานที่ที่ห่างจากโตเกียวถึงสามชั่วโมง แม้เพื่อนของแม่จะไม่ได้ทำอะไรเธอ และกลับโตเกียวได้ในที่สุด แต่ก็มีรถตำรวจหลายคันรออยู่แล้ว เหตุการณ์ครั้งนั้นได้สร้างบาดแผลลึกในจิตใจของนากายามะ มิโฮะ จนกระทั่งตอนที่เธอมีลูกของตัวเอง เธอเผยว่า ฉันไม่สามารถปล่อยมือจากลูกชายของฉันได้เลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หลังจากเดบิวต์ได้ไม่นาน และกำลังอยู่ในช่วงโด่งดัง นากายามะ มิโฮะ ก็มีข่าวลือเรื่องความรักกับไอดอลชื่อดังในขณะนั้น ทาฮาระ โทชิฮิโกะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ทันที่ต้นสังกัดจะได้เข้ามาแทรกแซง ก็มีข่าวลือว่าความสัมพันธ์ต้องจบลง เพราะการแทรกแซงจากเพื่อนสนิทของเธอ คุโดชิซึกะ หลังจากนั้น ความรักในแต่ละครั้งของนากายามะ มิโฮะ ก็ไม่ยืนยาวนัก โดยในปี สองพันสอง นากายามะ มิโฮะ ได้พบกับนักเขียนชื่อดังของญี่ปุ่น ฮิโตนาริซึจิ ทั้งคู่คบหากันเพียง แปด เดือน ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกันอย่างรวดเร็ว และย้ายไปใช้ชีวิตที่ปารีส ต่อมาในปี สองพัน พันสี่ เธอได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรก เธอดูแลลูกชายด้วยความเอาใจใส่อย่างมาก เพราะประสบการณ์ในวัยเด็กที่เธอเคยถูกลักพาตัว เธอเลือกที่จะทิ้งงานในวงการบันเทิงเกือบทั้งหมด เมื่อทุกคนคิดว่าเธอจะเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมีความสุขกับครอบครัวไปตลอด ในวันที่ แปด กรกฎาคม ปี สองพันสิบสี่ นากายามะ มิโฮะ ก็ได้ประกาศต่อสาธารณะว่าเธอและฮิโตนาริซึจิตกลงหย่าร้างกัน และเธอได้ยอมสละสิทธิ์ในการดูแลลูกชาย โดยมีข่าวลือว่าเธอไม่สามารถทนกับพฤติกรรม ที่สามีกลายเป็นคนมีลักษณะคล้ายผู้หญิงมากเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุของการหย่าร้างครั้งนี้ ไม่กี่วันหลังจากนั้น สื่อญี่ปุ่นรายงานว่า นากายามะ มิโฮะ ถูกพบว่าเดินจับมือ และจูบกับนักดนตรี เคอิอิจิโร่ ชิบุยะ ที่อายุน้อยกว่าเธอ สาม ปี บนถนนในโตเกียว และนากายามะ มิโฮะ ยังเปิดเผยด้วยตัวเอง ว่าเธอตัดสินใจเลิกกับอดีตสามี เพราะได้พบกับคนที่เธอรัก ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม นากายามะ มิโฮะ ได้เป็นกระแสข่าวอีกครั้ง เมื่อเธอถูกพบในสภาพมึนเมา ใกล้สถานีนากาเมกุโระ โดยมีภาพที่แฟนหนุ่ม เคอิอิจิโร่ ชิบุยะ ตะโกนใส่เธอว่ายืนดีๆหน่อย พร้อมกับเตะเข้าที่ท้องของเธอ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการสนับสนุนนี้ ดำเนินไปไม่ถึงปีครึ่ง และในช่วงปลายปี สองพันสิบห้า ก็จบลง จากเหตุการณ์นี้ นากายามะ มิโฮะ ได้ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ เธอถูกวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบจากสังคมมาเป็นเวลานานหลายปี หลังจากนั้น ก่อนที่นากายามะ มิโฮะจะเสียชีวิต ก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้านความรักของเธอออกมาอีกเลย ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ความสำเร็จในหน้าที่การงาน และความล้มเหลวในความรัก กลายเป็นสองคำสำคัญในชีวิตของนากายามะ มิโฮะ นอกจากนี้ เธอยังเคยตกเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องการทำศัลยกรรมที่มากเกินไป จนเป็นที่ถกเถียงในสังคมอีกด้วย ชาวเน็ตสังเกตว่า ในคืนก่อนที่นากายามะ มิโฮะจะเสียชีวิต เธอยังโพสต์ข้อความบันทึกความรู้สึก หลังไปชมนิทรรศการลงบนโซเชียลมีเดียของตัวเอง โดยเขียนว่า เธอรู้สึกอึดอัดในใจมาก จึงนัดเพื่อนไปชมนิทรรศการ และเมื่อได้เห็นภาพวาดที่ทำจากผ้า เธอก็รู้สึกว่าความเงียบกลับมีพลังมากกว่าคำพูด โดยบนภาพนั้นมีข้อความเขียนไว้ว่า ฉันไปนรกมาและกลับมาได้ ขอให้ฉันบอกคุณว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่ได้เห็นโพสต์ที่เต็มไปด้วยความคลุมเครือนี้ แล้วมารับรู้ข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเธอ ชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นด้วยความเสียใจว่า ฉันไปนรกมาและกลับมาได้ ขอให้ฉันบอกคุณว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม มีแค่เธอเท่านั้นที่รู้ว่าเธอเคยผ่านอะไรมาบ้าง ขอให้วิญญาณของมิโฮจังได้พักผ่อนอย่างสงบ เดินทางไปสู่สวงสวรรค์โดยปลอดภัย ความคิดเห็นต่อมาคือ เมื่อวานฉันยังเห็นโพสต์นี้อยู่เลย ไม่นึกเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มิโฮะคือไอดอลคนแรกของฉัน ตอนนั้นฉันเก็บเงินค่าขนมตั้งหลายเดือน เพื่อซื้อสินค้าและภาพถ่ายของเธอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย มันเหมือนกับคนรักครั้งแรกของฉันจากไป ทิ้งไว้แต่ความเจ็บปวดที่ไม่มีวันเติมเต็ม ขอให้เดินทางอย่างสงบสุขนะ และอีกความคิดเห็นคือ คำพูดสุดท้ายนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและสิ้นหวัง ฟังแล้วเจ็บปวดเหลือเกิน น่าเศร้ามากจริงๆ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Love Letter ถามรักจากสายลม และเพื่อนสนิทของเธอ อิวาอิชุนจิ ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยบนโซเชียลมีเดีย โดยเขาเผยว่า ในปี สองพันยี่สิบห้า จะครบรอบ สี่สิบ ปีในการเดบิวต์ของนากายามะมิโฮะ และครบรอบ สามสิบ ปีในการฉายภาพยนตร์ เรื่อง Love Letter ถามรักจากสายลม ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมาก เขาเคยนัดกับนากายามะมิโฮะไว้ว่า ในช่วงที่ยังมีหิมะอยู่ จะไปที่โอตารุในฮอกไกโดด้วยกัน เพื่อเก็บภาพสถานที่ถ่ายทำในวันวาน แต่คำสัญญานั้นต้องหยุดลงทันที เมื่อเขาได้รับข่าวการจากไปของเธอ อิวาอิชุนจิ ยอมรับว่าเมื่อเขาได้ยินข่าวนี้ เขารู้สึกทั้งเสียใจและตกใจมาก โดยเขาบอกว่า ความรู้สึกหลากหลายประดังเข้ามาจนใจสงบไม่ได้ การพูดคำว่าขอให้คุณไปสู่สุคติสำหรับผมในตอนนี้ยังเร็วเกินไป คืนนี้ภายใต้ท้องฟ้าของโตเกียว ความคิดถึงและความรู้สึกของผมจะอยู่เคียงข้างคุณ ทุกถ้อยคำล้วนเผยให้เห็นถึงความอาลัย และความโศกเศร้าต่อการจากไปของเพื่อนรักของเขา จากนั้นเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม บริษัทต้นสังกัดได้เปิดเผยผลการชันสูตรศพ ซึ่งระบุว่า สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอุบัติเหตุขณะอาบน้ำ และยืนยันว่าไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการกระทำผิดทางอาญา บริษัทได้กล่าวเพิ่มเติมว่า รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ และขอขอบคุณทุกฝ่ายสำหรับการสนับสนุนและความห่วงใย เป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่ง ที่ในฤดูหนาวที่เราต้องกล่าวคำอำลาคุณฟูอิจิ อิซึกิ ผู้เป็นดั่งภาพจำในจอเงินของเรา หวังว่าคุณนากายามะมิโฮะผู้แสนงดงาม จะยังคงยิ้มสดใสในอีกฝั่งหนึ่งของโลกใบนี้ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ